ข้อเสนอแรก พี่เสือยื่น 52 ล้านยูโรทาบซื้อดิอาซ คริสเตียน ฟอล์กนักข่าวดังของบิลด์สื่อในเยอรมนี รายงานว่า bayern ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ 52 ล้านยูโรทาบซื้อ luis díaz จาก liverpool แล้ว ในทางทฤษฎีข้อเสนอ 52 ล้านยูโรของทีมเสือใต้ยังต่ำกว่ามากกับความคาดหวังของหงส์แดงที่ 80 ล้านยูโร แต่รายงานระบุว่าดิอาซได้แจ้งกับ bayern ถึงความต้องการที่จะย้ายมาร่วมทีม โดย liverpool มีสัญญาลูกผู้ชายที่จะปล่อยดาวเตะชาวโคลัมเบียออกจากทีมหากได้รับข้อเสนอที่ยอมรับได้ แม็กซ์ เอเบิลผู้อำนวยการกีฬาของ bayern เตรียมเจอกับความท้าทาย โดยอาจต้องเพิ่มค่าตัวเป็น 60 ล้านยูโรบวกโบนัส เพื่อให้พอดีกับความต้องการที่ liverpool อาจยอมรับได้ ทีมของอาร์เนอร์สล็อตย้ำออกสื่อว่าดิอาซไม่ได้มีไว้ขาย และได้ปฏิเสธการติดต่อก่อนหน้านี้จากทั้ง bayern และบาร์เซโลนา อย่างไรก็ตามข่าวลือยังมีอย่างต่อเนื่อง ดูเหมือนว่า bayern และ liverpool อาจพบกันกลางทางเพื่อตกลงค่าตัวการโอนย้าย ซึ่งจะเป็นที่ยอมรับกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง